สวัสดีครับ คลิปนี้บางจะมาสอนพี่ใส่ตาไก่นะตาไก่นี่มันมีหลายแบบอันนี้ตาไก่ คอมแบทแต่มันก็เพิ่ม งานให้มันดู ดุดันขึ้นนิดนึงนะ ตาไก่นี่จำเป็นเลยนะเนี่ย ตัวหนึ่งร้องมีตัวตูตอกแล้ว แล้วตัวนี้มันจะเป็นตัว ชุดตอกปากกาตาไก่ นะชุดตอกตัวนี้ นะ แล้วส่วนตัวเนี้ยมันเป็นตัวตอกของตัวนี้ อันนี้ก็ชุด อ่าตาไก่แบบมีเป็นตะขอตะขอเกี่ยว นะ แล้วเราก็เจาะรูความห่างของตาไก่อยู่ที่ประมาณ สองเซน นะแต่ทั่วๆไปนะแล้วแต่แต่ว่าตัวนี้เราก็กำหนดได้แต่ว่าเอาทั่วๆไปก็ เนี่ย เราวัดจากรูเนี่ย อยู่ประมาณนี้จากรูหนึ่ง นะ ห่างกัน ตั้งไว้จากหัวตรงเนี้ย ให้ได้ เนี่ย ตั้งไว้สองเซนสองเซน แล้วเสร็จแล้วก็ใส่เลย ใส่เลยนะโทษที วิดีโอบังเรียลลิตี้ บ้านๆง่ายๆสบายสไตล์เรานะ ถ้ารู้ไม่ได้ก็บ่งมันหน่อย ตัวนี้เป็นรองเท้าผ้า canvas นะบางตัดเป็นรองเท้าผ้า canvas ผ้า canvas สิบสี่ออนสิบสี่ออนนี่จะหนาหน่อยนะสิบสี่ออนนี่มันจะหนาหน่อย ก็ใส่ไปในรูธรรมดาแล้วนี่แหละตอกเสร็จ ก็กดลงไป บางตัวมันจะต้องมีแบบตัวเมีย ก็ว่ามีตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียแต่บางรุ่นก็ตอกได้เลย ระหว่างรูก็คือจากรูนี่จำไว้เลยว่าสองเซนนะห่างอยู่ประมาณนี้แล้วตรงนี้ก็ออกเข้ามาแล้วก็แค่ เซนเดียวก็พอแล้วจากขอบจากขอบ นะแล้วก็ตัวนี้เทคนิคตัวนี้จริงๆเราก็ วัดหากับ รองเท้าทั่วไปแหละเป็นแบบดูมาตรฐานแต่ก็มันก็เพราะว่า มันก็หนีกันไปไม่เท่าไหร่มันแล้วแต่เราจัดวางด้วยนะ การที่เราวางตัวตาไก่ห่างไม่ห่างนี่มันอยู่ที่เรา จะใช้เชือก เชือกเชือกผูกแบบไหนไง ถ้าเราใช้เชือกผูกแบบ สายใหญ่ๆหนาๆเงี้ย แล้วมันอยู่ที่เราดีไซน์ด้วยออกแบบให้แบบงานเรามาออกแบบเป็นยังไงงานก็พยายามอย่าให้เหมือนชาวบ้านเขาแหละอย่างเหมือนของบางบางก็ไม่ค่อยเน้นเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย เราต้องมีความแตกต่างเห็นไหม จริงรองเท้าตัวเนี้ย เป็นรองเท้าของคน ขาไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เขาก็ต้องให้เขาใส่ได้ นะ เมื่อเราตัดบับเบอร์มันเสร็จเนี่ย หรือหนังหนังเนี่ยหนังหน้าเราเนี่ย นี่นี่เป็นรองเท้าผ้านะ รองเท้าผ้านี่ส่วนมากก็ต้องเย็บด้วยจักรนะเพราะว่า เย็บด้วยจักรมันจะโอเคกว่า นะ ซึ่งตัวนี้เราจะออกแบบทำเป็น เชิง เอาลายทหารมาปนหน่อยพอดีผ้ามันเหลือผ้าทหารเหลือนะเนี่ย ทีนี้ นะพอเราใส่ไปหมดแล้ว เราก็มาตอก ตัวนี้ ตอกก็คือต้องตอกจากตัวหลังก่อนนะ ตอกจากตัวหลัง เนี่ยเราต้องกดผ้าโผล่ จริงมันก็จะมีเป็นแหวนรองของมันด้วย พวกตะไคร่นี้เราต้องหากระป๋องใส่นะพวกตะไคร่พวกกระดุมอะไรพวกนี้ต้องหากระป๋องจริงเครื่องไม้เครื่องมือเราต้องจัดให้เป็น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 ที่ที่ไปนะถ้าเรามั่วๆทีก็มันปนกันมั่ว ผมว่านี่ตัวแหวนตัวแหวนรองมันใช่ไหมแหวนรองใส่ เข้าไปอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมแล้วก็ตอก ตัวนี้ใส่ตัวนี้ตอกกับตัวล่างนี่ ใส่เข้าไปในรูนี้เห็นปะ แต่ตัวเนี้ยบังไม่ใส่แหวนบังบังไม่ใส่ เราไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราออกแบบอะตรงเนี้ย นะ แล้วพวกตอกตาไก่หรือตอกอะไรพวกนี้อย่าใช้ อย่าตอกแรงค่อยๆตอกไปเพราะถ้าถ้าเราตอกแรงๆเราไม่แม่นเนี่ยมันจะทำให้พวกเนี้ยเสียหาย คือพวกบางทีเราเราตอกผิดไงเนี่ยเราค่อยๆตอก ไม่ใช่เราลงปั้งปั้งเลยนะตอกหนังก็เหมือนกันนะ ตอกหนังเหมือนกันไม่ว่าจะตอกหนังตอก ไอ้พวก อ่า เวลาเราตอกซ่อม เราก็ไม่ใช่ว่าจะลงแรงๆนะค่อยๆค่อยๆแล้วพวกกระดงกระดมเนี่ย สำคัญที่สุดนะ กระดงกระดมนี่สำคัญที่สุด ก็ค่อยๆไม่ใช่ว่าตอกแรง ค่อยๆค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นจังหวะเป็นจังหวะ เราดูว่ามัน มันไอ้นั่นหรือยัง ถ้าเราตอกแรงๆเลยบางทีมัน มันเสียหายไง อย่างนั้นพวก จริงๆพวกชุดพวกชุดตอกพวกนี้นะมันจะต้องมีชุดของมันหมดเลยนะมันจะมีชุดตอกของมันเป็นชุดๆไป เนี่ย เราก็จะได้ เพราะตรงนี้บางคู่นี้บางมานี่โทนแบบเชิงปนทหารหน่อยไงเอาผ้าทหารมาปนกับผ้า canvas แล้วก็ต้องการให้มันมีความออกมาแล้วมันจะให้เป็นมีความเป็น ออกแบบลุยๆนิดนึงไอ้ตรงนี้มันอยู่ที่เราออกแบบนะ อยู่ที่เราออกแบบ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนแหละที่ติดตาม นะส่วนการทำรองเท้ามันก็จะบอกให้ว่า คนที่จะเก่งไม่เก่งอ่ะมันอยู่ที่การลงมือทำและทำบ่อยๆแล้วงานอ่ะ มันจะสอนเราเองพี่บังจะบอกให้เลยนะ งานอ่ะมันจะสอนตัวเราเอง ทำเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงสี หรืออะไรก็แต่แล้วถ้าเราไม่แม่นเราก็เริ่มต้นจาก เดี๋ยวว่างๆบังจะ สอนวิธีการผสมสี ด้วยตัวเองนะแบบเราจริงอะสีสมัยเนี้ยเราสามารถซื้อได้หมดเลยเราสามารถซื้อได้สั่งเขาผสมอะไรก็ได้แต่เราต้องการความแตกต่างเราต้องมีสูตรในการทำสีไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็เป็นคีย์สำคัญเหมือนกัน นะก็ ฝากติดตามไปเรื่อยๆบางจะทำคลิปสั้นๆง่ายๆสบายๆแบบ ตามติดตามกันไปก็ คือจะทำยาวๆเราก็ไม่มีเวลาตัดไงเพราะว่าเราทำงานจริงนี่คืองานทุกอย่างทำงานจริงหมดงานส่งลูกค้าหมดไม่ใช่ว่าเอาอุปกรณ์มาเพื่อจะทำคลิปวิดีโอนะทำจริงหมดทำจริงส่งจริงหมด มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะบางงานเยอะยอมรับว่า และที่เราหาตัวแทนไม่ได้คือเราไม่ เราไม่กล้าปล่อยมือให้กับคนอื่นนะเราไม่กล้าปล่อยมือ เพราะว่าเราเคยให้เขาให้คนมาช่วยทำเนี่ย บางทีมันก็ต้องแก้ทีนี้มันไม่ไม่ไม่คุ้มกับเวลาที่มันเร็วก็จริงแต่เราต้องมานั่งแก้งานซึ่งถ้าพอเราคิดว่าเราจะ จะหาลูกมือมาช่วยเราหรือ มันยากทุกคนเมื่อเป็นแล้วทุกคนก็อยากจะบินเดี่ยว ไม่มีใครอยากจะมานั่งทำให้กับใครหรอก อย่างลูกศิษย์ที่มาเรียนกับผมเนี่ย แต่ละคนเนี่ย เขาเรียนปั๊บก็เป็นเลยอ่ะเขารู้เลยอ่ะเขาไปเร็วมาก อย่างบางคนน่ะแค่บางสอนใน ใน YouTube อ่ะก็ดู YouTube ก็ตัดรองเท้าเป็นแล้วอ่ะนึกดู ก็ตัดรองเท้าเป็นแล้ว นะ ก็ฝาก ติดตามกันไปเรื่อยๆ บางวันว่าสักวันบางจะมีโอกาสได้ทำวิดีโอแบบ อืม แจ่มๆแต่จริงๆอะทุกคลิปทุกวิดีโอบางอะนะ พยายามฟังที่บางพูด เพราะคีย์หลักมันอยู่ที่การพูดเพราะบางจะบอกเสมอว่าจะสอนให้คนเข้าใจก่อน เมื่อเข้าใจเสร็จ แล้วเดี๋ยวบางจะทำวิดีโอแบบ เป็นตั้งแต่เริ่มต้นจนจบทีนั้นคนจะดูแล้วเข้าใจแล้วเพราะถ้าคนติดตามบางจะเข้าใจแล้วพอเข้าใจไปดูภาพปั๊บหรือเราไป ดูวิดีโอของคนอื่นเราจะเข้าใจแต่วิดีโอส่วนมาก เขาไม่บอกแต่ของบางจะบอก เคล็ดลับเทคนิคพอคุณเข้าใจเทคนิครู้เคล็ดลับคุณลงมือทำมันจะง่าย นี่คือวิธีการสอนของบางนะบางจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนโอเคนะครับขอบคุณทุกๆคนไม่มีทุกคน บางก็ ไม่มี อะไรมานั่งพล่ามให้ใครฟังนะก็อยู่คนเดียวก็ เหงา นะโอเคนะครับสบายสบายสไตล์นะเราคนบ้านๆ โอเคนะครับ